สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนภธารณี จันน้อยค่ะ
สวัสดีครับผมนายพงศกรอุปลีวันนี้ขอนำเสนอเรื่องกล้องโทรทรรศน์รังสีแกมมาครับ กล้องโทรทรรศน์รังสีแกมมาเป็นอุปกรณ์ที่ออกแบบมาเพื่อศึกษารังสีแกมมาซึ่งเป็นรังสีแม่เหล็กไฟฟ้าพลังงานสูงสุดในจักรวาล รังสีแกมมาเกิดจากเหตุการณ์ทางฟิสิกส์ที่รุนแรง เช่น การระเบิดซูเปอร์โนวา การชนกันของดาวนิวตรอน หรือการเคลื่อนที่ของอนุภาคพลังงานสูงใกล้หลุมดำ หลักการทำงาน รังสีแกมมาไม่สามารถตรวจจับได้โดยตรง เหมือนแสงที่มองที่ตามองเห็น เนื่องจากมีพลังงานสูงและทะลุผ่านสสารได้ง่าย กล้องโทรทรรศน์รังสีแกมมาจึงใช้เซ็นเซอร์หรือเครื่องตรวจจับพิเศษ เช่น เซ็นเซอร์ซิลิคอน หรือวัสดุที่วัดการชนของโปรตอนรังสีแกมมา จากนั้น สัญญาณที่จะได้ถูกเปลี่ยนเป็นข้อมูลเพื่อตรวจสอบตำแหน่ง พลังงาน และแหล่งกำเนิดของรังสีแกมมา
ค่ะ ตัวอย่างกล้องของกล้องโทรทรรศน์รังสีแกมมาที่สำคัญนะคะ เอ่อ Fermi Gamma Ray Space Telescope นะคะ เป็นกล้องโทรทรรศน์ในอวกาศที่ถูกส่งขึ้นไปในปี สองพันแปด ค่ะ ใช้ตรวจจับปรากฏการณ์อย่างการปะทุของรังสีแกมมา เอช อี เอส เอส นะคะ คือระบบกล้องของกล้องโทรทรรศน์บนพื้นดินที่ติดตั้งในประเทศนามิเบียค่ะ ใช้วิธีวัดแสงเซเรนคอฟที่เกิดจากอนุภาคพลังงานสูงที่ชนกับชั้นบรรยากาศของโลกค่ะ เวอร์ทัสเครือข่ายกล้องโทรทรรศน์ในสหรัฐอเมริกาค่ะ ที่เน้นศึกษาวัตถุพลังงานสูงในจักรวาลเช่น ควาซาร์และพลาซาร์ค่ะ สี่ค่ะ ความสำคัญของกล้องโทรทรรศน์รังสีแกมมา การสำรวจจักรวาลที่มองไม่เห็น รังสีแกมมาเผยให้เห็นส่วนที่ซ่อนเร้นในจักรวาลที่ไม่สามารถตรวจจับได้ด้วยกล้องโทรทรรศน์แบบธรรมดาค่ะ ศึกษาปรากฏการณ์พลังงานสูง เช่น การระเบิดซูเปอร์โนวาและการปะทุของรังสีแกมมา ซึ่งช่วยให้เข้าใจวิวัฒนาการของจักรวาล การตรวจหาสสารมืด เนื่องจากการชนกันของอนุภาคสสารมืด อาจปล่อยรังสีแกมมาออกมา ศึกษาหลุมดำและพลาซาร์เพื่อเข้าใจคุณสมบัติของวัตถุที่มีแรงโน้มถ่วงสูงค่ะ
สรุปก็คือ กล้องโทรทรรศน์รังสีแกมมา เป็นอุปกรณ์ สำคัญที่ช่วยเปิดเผยความลับของ จักรวาลในมิติที่ตามองไม่เห็น เป็นตัวอย่างของเทคโนโลยีที่นำฟิสิกส์ดาราศาสตร์ไปสู่ขอบเขตใหม่ ทั้งในการศึกษาแหล่งกำเนิดพลังงานสูง และการค้นหาคำตอบเกี่ยวกับการกำเนิดและโครงสร้างของจักรวาลครับ วันนี้ เราขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ